ปลาร้าครับปลาร้าปลาร้านรกแตก
ฮะ ปลาร้าป่าช้าแตก
ปลาช้าแตก
เออ พี่หนุ่มตั้งให้ใหม่แล้ว
<laughs> ยัวไหมคะ
โอ้โหไหน
ยัวไหมคะ อืม
น้ำปลาร้ายั่วๆเลยนะ หอมนะพี่หนุ่มว่าเข้ากินพี่หนุ่ม
ยัวเพชรไม่ไหว อืม
ยั่วยั่ว เล่นเอาพี่หนุ่มหิวข้าวเลยนะ
ก็ดูสิคะ ถ่ายนานๆนะคะ โคกเดียวปาไปชั่วโมงหนึ่ง
น้องบิ๊กสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ชื่อน้องบี
น้องจินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมทักผิดคนก็ไม่ตอบนะ
ไม่ตอบค่ะ
ฮะ
ไม่ตอบ
ทักผิดคนนี่ไม่ยอมตอบเลยนะครับ
<laughs>
น้องจินมาอีกแล้วนะวันนี้เป็นยำอะไรครับ
ยำหมูยอไข่แดงกุ้งสดแล้วก็หอยนางรมค่ะ
หมูยอไข่แดง กุ้งสด
รุ่งสดหอยนางรม
หอยนางรม อันนี้ในกล่องเดียวกันเหรอครับ
ใช่ค่ะทำพร้อมกันเลย
อ๋อ3 กล่อง
3 กล่อง
เมื่อวานหยุดไปแอบต้มปลาร้ามาเหรอ ฮะน้องจิน
ใช่ แอบต้มปลาร้า
ฮะ
แอบต้มสต๊อกไว้ เท่าไหร่แล้วนะ นี่ไง ปลาร้าครับปลาร้าปลาร้านรกแตก
ฮะ ปลาร้าป่าช้าแตก
ปลาช้าแตก
เออ พี่หนุ่มตั้งให้ใหม่แล้ว
<laughs> ยัวไหมคะ
โอ้โหไหน
ยัวไหมคะ อืม
น้ำปลาร้ายั่วๆเลยนะ หอมนะพี่หนุ่มว่าเข้ากินพี่หนุ่ม
หอมค่ะแต่ตอนต้มมันก็เหม็นอยู่กันนะคะ <laughs> เกือบเป็นลมเขาบอก
นี่เป็นยำโอ้มาใส่ตรงนี้เลยนะนี่นะ หมูยอไข่แดง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไข่แดงแล้วต้องมีหมูยอนะ
หิวข้าวเลยเนาะ โทรศัพท์ กุ้งสดไหลบัว
เราจะต่อด้วยกุ้งสดไหลบัวนะครับอันนี้ราดไปเลยนะ
ราดไปเลยครับพี่ขา กุ้งตัวเท่ากั้งนะคะ
ฮะ
กุ้งตัวเท่ากั้งนะคะ
กุ้งตัวเท่ากั้งเลยนะ <laughs> นี่เดี๋ยวดูใกล้ๆเท่ากั้ง
หอยนางรม
นี่นะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่แปลว่าไม่ใหญ่
<laughs>
หอยนางรมกุ้งสด
หอยนางรมกุ้งสดนะทั้งหมด3อย่างนะ
โอ๊ยหีหมากาไก่ อุ๊ย หยาบคาย ลืมไป รู้ตัวช้าไปแล้วก่อน
ฮะเมื่อรู้ตัวก็สายไปแล้ว
ชัดเจนด้วยนะมีไมค์อยู่เนี่ยก็
<laughs> ชัดไหม
ชัดสิคะ
น้องโอ๊ตเป็นคนชิมเหมือนเดิมนะหันมาดิดูหน้าหน่อย รีบปิดหน้าแล้วเป็นไง
อร่อยแล้วอร่อยมาก
อร่อยนะครับ
อร่อยมาก
เป๊ะตามสูตร
เป๊ะตามสูตร
สูตรไหนคะไม่มี
ไม่ใช่จำสูตรไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้
นะ
ยั่วเพศไม่ไหว
ยั่วยั่ว เล่นเอาพี่หนุ่มหิวข้าวเลยนะ
ก็ดูสิคะ ถ่ายนานๆนะคะ โกกเดียวปาไปชั่วโมงหนึ่ง มันไม่มีลูกค้ามารอนะคะ <laughs> มันก็เลยเล่นได้ก็ ต่อมา
ต่อไปเป็นยำ
ไข่แดงหอยแครงไข่หมึก
ยำอะไรนะ
ไข่แดงหอยแครงไข่หมึก ไข่แดงหอยแครงไข่หมึก
ยำอะไรวะ
เอา
กล่องเดียวกันเลยเหรอ
กล่องเดียว
อ๋อ หอยแครง ไข่แดงไข่หมึกเหรอ
ไข่แดงหอยแครงไข่หมึก
ไข่แดงหอยแครงไข่หมึก
ใช่
นี่นะเท่าไหร่ครับแบบนี้
150 บาทค่ะ
150 บาทนะ
มี FC แอบถ่ายรูป ว้าว
น้ำปลายั่วๆนัวๆจากน้องบีทนะ
จากป่าช้าค่ะ
จากป่าชานะ
กินร้านนี้แนะนำ
แนะนำอะไรครับอันนี้เป็นไข่ปลานี่วัตถุดิบทางร้านนะครับ
ใช่ เวลาเข้าห้องน้ำไม่ต้องเข้านะวิ่งเข้าป่าเลย
ฮะ
เราจะไปปลูกพริกด้วยกัน ปลูกพริกในป่า
หอยแครงไข่หมึกไข่แดงใช่ไหม
ใช่ค่ะหอยแครงไข่หมึกไข่แดง
หนูเอื้อมอะไรมานี่อ่ะ
มันก็เอื้อมไม่ถึงแขนสั้น
เท่าไหร่นะเมนูนี้200 บาท
150 บาทเอง
150 บาทนะโอ้โห ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะ แถมให้กันจุกๆอีกนะนี่นะ
นี่ค่ะ
หน้าไม้หลังไม้ได้เหมือนกันหมดไหมเนี่ย
ไม่แน่
ทำไมอ่ะ แต่ถ้าผู้ชายได้แน่นอน
หลังไม้ได้เยอะกว่า
แต่ถ้าผู้ชายได้แน่นอนแบบนี้
ใช่ผู้ชาย 100%
<laughs>
สับสับสับ ผู้ชายมาไม่ต้องเอาเมียมาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเอาเมียมาด้วยให้น้อย
รอ
<laughs> ลาดไปเลยนะคะ
150 บาทนะ
ไม่อร่อยตรงไหนเอาปากกามาว
ไม่อร่อยตรงไหนเอาปากกามาวงนะครับ
งบรุบเลย
วงไปเลยนะนี่นะ
<laughs> ไปแล้ว ต่อค่ะ
ต่อด้วยยำเลยครับ
ยำแซลมอนปลาค่ะ
แซลมอนน้ำปลาร้านะ
พริก ผงชู
เอายำไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
ปลาร้าไม่ตัวเอง
นี่นะ
เติม
อย่างที่บอกนะใครมาร้านน้องบีทนะ
ต้องปลาร้า
ไม่กินปลาร้ามาไม่ถึงนะ ได้ข่าวใครกินปลาร้าร้านนี้แล้วน่ารักด้วยไหมเหรอ
น่ารัก น่าร้อง
<laughs> น่ารักเหมือนแม่ค้านะนี่นะ
แม่ค้าน่ากลัว
ฮะ
เจกีน่ากลัวจะตาย
<laughs> ไหนเจ๊กีไม่มา
ไม่มา วันนี้น้องจินมาแทน
พี่ขายนี่ยาวเลยเหรอคะ
ยาวเลยค่ะตัวเอง
เมื่อก่อนหนูสั่งในไลน์แมนอะ
ไลแมน
ตอนที่พี่ตั้งอยู่ตรงร้านของหนูอะ
อ๋อ ไลแมนบ้านบึงอะเหรอ
นี่หนูอยู่บ้านบึงเลยเหรอ ขี่รถมาซื้อเนี่ยนะ
ที่
กินอะ
นี่นะหลงไหลข้างไคปลานะสองคนนี้ นี่นะกี่กิโลนะบ้านบึงชลบุรีอ่ะ
17
17 กิโล นี่สองคนนี้นะข้างไคนะ
ข้างไกลเลยนะ
ข้างไคน้ำปลานะไม่ใช่กินไปถึงบ้านบึงนู่นเหรอ
น่าจะ เดี๋ยวหนู รวยก่อนหนูจะไปซื้อบ้านในป่า
ทำอะไรอ่ะ
ไว้ต้มปลาร้าอย่างเดียว
<laughs> นั่นเป็นยำแซลมอนนะ นี่น้ำปลาร้า
ยูว่า
ยั่วๆ
ต้องเห็นหน้าตอนตักแล้วก็เทด้วย ยั่วเพศ
<laughs>
ตัวเองราดไปเลยเนาะ
นะนี่เดี๋ยวมาดู ไข่ปลาริเซียวตักกันแบบ ไม่กักนะน้องบีทนะ
ค่ารักษาความสะอาดอะ
ค่ะแล้วถังขยะเขาไม่มีใช้
ไม่มีถังขยะ
เขาบอกแล้วไม่มีการเก็บ
มันไม่มีถังขยะ
ใช่วันนี้วันเขามา
ยำอะไรดีครับ
โอ๊ตหยิบแซลมอนให้หน่อย เอาอะไรดีคะ อ้อย สดิ้งเนาะวันนี้
<laughs>
สดิ้งเขาบอก
เอายำปลาหมึก
ค่ะโอ้ยปลาหมึกเขาหมดแล้วตัวเอง หมดหนึ่งอย่างปลาหมึกกับ หอยแมลงภู่
เอายำกุ้งสดได้
ได้ค่ะปลาร้าไหมคะ
น้ำปลาร้าไหมครับปลาร้าด้วยครับ
วันนี้เจ๊กีเป็นเจ๊เฉยแล้ว ทำอะไร slowly ไปหมด
รวมกันเลยไหมเอ่ย
อันนี้เป็นยำแซลมอนนะ แซลมอนเท่าไหร่นะ
ช่วงนี้ทางร้านเพิ่มกล่อง
150 บาทแซลมอนกิโลยกตัวเกือบ600แล้ว
โลนึงอ่ะ
ยกตัวนะ
โอเคละ
โอเคเหรอ
ยำแซลมอนเท่าไหร่คะ
160กับไข่ปลา110 บาท จ้า
วันนี้มันเข้มข้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
มัน
สีแบบยั่วๆเลยอ่ะ
เมื่อวานก็กลับบ้านไปกินสาขา2มานะ ไปกินตำป่า
หรอ ใครไปกิน
นี่แหละไปตามกินเองกลับบ้านมาเมื่อวาน
หรอ
ไปได้นะคะสาขา2หนองไผ่แก้ว
อยู่ที่ไหนนะ
หนองไผ่แก้ว
อำเภอบ้านบึง
อำเภอบ้านบึงตำบลหนองไผ่แก้ว ทันเนล เปิดไฟเจอเลยคลิปเจกี ล้วนๆไม่มีคลิปร้านอื่นแล้ว
ยอมใจเลยนะขี่รถไปจากบ้านบึง
มอไซค์ด้วยนะ
มอไซค์ด้วย
ถ้าสองโคกตะกี้แม่อร่อยนี่โคตรเสียใจเลยนะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
ยำกุ้งสดค่ะ
ยำกุ้งสดนะครับ น้องเขายืนยิ้มแม่ค้า
<laughs>
น้องเขายืนยิ้มแม่ค้าแม่ค้าสวยไหม สวยป่ะ
ก็ว่า
สวยนะ
ให้เยอะๆเลยนะ
ให้เยอะๆเลย เห็นไหม อะไรนะ เห็นใน TikTok เยอะ
อยู่ว่า
ใน TikTok ชุดนี้เปล่า
2 4 6
จดได้เลยนะครับ
7ค่ะตัวเองหยิบไปเลยนะคะ
ครับขอบคุณมาก
อันนี้เป็นยำกุ้งสดนะ
ว้าว so good
กุ้งตัวเท่ากั้งเลยนะ
กุ้งตัวเท่ากั้ง
สรุปเอากั้งมายำหรือกุ้งมายำเนี่ย
กุ้งน้องกั้ง
นี่ละ
กุ้งกับกั้งมันเป็นเพื่อนกันนะ
มันเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ
สปีชีส์เดียวกัน
มันเป็นเพื่อนกัน หนูเคยไปแอบฟังเขาคุยกันอยู่ ย้ายครกค่ะ
ต่อด้วยยำอะไรครับ
ยำปูม้าไข่ปลาไม่ปลาร้าค่ะ
ย้ายครกแล้วก็ย้ายที่นะไปดูใกล้ๆครกนะ นี่ เจ๊กีจะหนีไปไหน
พี่ ต้องย้ายมาฝั่งนี้
ทำไม
มันได้ชัด
ชัดมากฝั่งเนี้ย
ๆมันมีแสงไฟเยอะ ซาจ๋า ก็บอกซาจ๋าหนึ่งซาสายำกุ้งเต้น ซาจ๋า ตั้งสายยาซาจ๋าเหรอ
อันนี้แบบไม่ปลาร้านะครับ ยำปูม้านะ
ยำปูม้ากับไข่ปลา
สองอย่างในกล่องเดียว หรือสองกล่อง
สองอย่างในกล่องเดียว
เท่าไหร่แบบนี้
150 บาท
150
อ๋อ อืม อ๋อ
สีสันไม่ค่อยสวยนะมันปลาร้านะ แล้วต้องกิน่
ได้อยู
ฮะ
ใช่มันสีแบบ อืม
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
ไม่อร่อยไม่ปล่อยผ่าน
อร่อยมากสุดยอดแล้ว เดี๋ยวจะ on top ด้วย ไข่ปลานะครับอุ้ยไข่ปลาเนาะ
ใช่ใช่
ยั่วไหมคะเดี๋ยวใส่ไข่ปลาก่อนนะคะ หนึ่งมา
นี่นะ150 บาทเองนะ
ได้เยอะนะคะ
นี่นะแค่แบบนี้นะ150 บาทนะ
ใช่ ไม่มีร้านไหนเขาทำกัน
มีแต่ร้านจิกีร้านเดียว
เจ๊กี้ สิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจ่ายด้านนี้นะคะ คลิปแรก
ต่อด้วยยำเลยครับ
ยำแซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนน้ำปลาร้านะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ครกนี้นะ พริกกระเด็นอีกแล้ว แบบไหน
มันมีน้ำ
แบบไหน อ๋อ
ก็เลยเอาออก
น้ำ
แล้วเขาก็ตอกเสาเข็ม
เดี๋ยวเขาก็จะตอกเสา
เหมือนไม่ค่อยเผ็ดเลยใส่พริกอีกปะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ได้ไหม
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ